พี่ทอสขอที่หนึ่งนะครับ
อืมเริ่มว่าเหรอ
โอ้มีคนโยนดูสิ
แล้วทำไมเรายืนไม่ใกล้กันแล้วว่าทั้งๆเราอยู่ทีมเดียวกัน
อันนี้คือโหมดทีมหรือว่าอะไร
ทีมเก็บคะแนน
หมดเดี่ยวครับ หมดเดี่ยวเลยคือแบบโซโล่เลยอ่ะ
ทำไมวันนี้เรายืนไม่ใกล้กันอ่ะทุกคนทุกทีมันยืนเรียงหน้ากระดานกันนี่
ถ้างั้นผมขออนุญาตชนะ
ไม่ทุกคนอะยืนใกล้กันมีฟางอะยืนอยู่ฝั่งขวาอยู่คนเดียว
เออข้างบนไหมข้างบน
อันล่างเร็วกว่าครับ
ที่ยืนอยู่ข้างหลังสุดเลย
มันกว่า
เออข้างบนมันกว่า
ข้างบนมันกว่า ไปละ
เออว่ะเอออ่ะฟางรอดว่ะข้างบนอะ
ไปแล้วเบียร์ เดี๋ยวพี่ตามไปอยู่
ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่
เออ
ไปแล้ว
ตามไปอยู่
เอา
แต่ตรงนี้เล่นข้างล่าง
อะไร
ไปแล้ว
ไปข้างบนเหมือนไปข้างบนต่อครับ
โด่งอะดันเราอะทำไมอะ
อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยแล้วผมมาคนเดียวกับน้องแรดสองตัวหลอดโปเนี่ยอย่าได้โปรด
รำคาญโว้ย
เบียร์มันไปหาแล้วตัวนึง
โดนคนอยู่
เออรอดแล้ว
เฮ้ยพี่เล่นข้างบนยาวเลยว่ะยังไม่ตกเลย
ไม่จริงครับ
ทำได้ไงอะ
อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริง
เอ้าตกตกตรงตัวกระทิง
พูดปุ๊บตบปั๊บเลยปะ พูดปั๊บตบปุ๊บเลยปะ
ผม ทำแต้มให้แล้วอุ้ยพี่อู๋ที่สองเอาว่า
เบียร์ทำไมช่วงนี้ฟังติดดังโหนบ่อยจังเลยอะ
วู้ฮู้
สงสัยอยากกินครับ
เอามีคน
หวาก
เอาเดี๋ยวท่านอุ้มไปไหนอะ
อย่างสูง <laughs> อย่างสูง
ไอเนี่ยไหม
โอ้ เราไม่ถนัดพัดลมอ่ะทุกคน
จัดไปฮะ ว่าแล้วก็ลุยเลยฮะ โอ้ยอย่าขวางไอ้พวกเยลลี่
อ่านี่ มาชนกู
คือพวกนี้มันไม่กล้าไปอ่ะแล้วมันมาขวางผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ตก หาย
เนี่ยมันติดคนค่ะทุเรศมากเลย
แม่งเอ้ยโด นขวางเหมือนกัน
ใช่มันมีคนที่ยืนบัง
ติดโควิด
คนผมเป็นตัวถ่วง
ยัง
อย่าพี่ทอสฟังเพิ่งอยู่อันแรก
เย็น
ฟังอยู่อันแรกสุดเลยค่ะ
นี่ไงอันแรกสุดเหมือนกันยังไม่ได้ checkpoint เลย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่อย่ายอมแพ้ครับ
ติดคนว่ะ
พัดลมไปไงเนี่ย
โอ้โห
พัดลม
โอ้
เดี๋ยวนะ
ไปไม่ได้ก็ไม่ไปฮะโอ้พัดลมมันไปนิดเดียวเองนี่หว่าพัดลมมันไม่ได้
ยร่วง
มันไม่ซิ่งพี่ใช่มันไม่ถูกออกแบบมาให้ซิ่ง
มันไม่คุ้มเหรอเบียร์ เออว่ะ
ใช่พอมันไม่ซิ่งแล้วตะกี้ก็เลยไปเชื่อมันพอไปเชื่อมันก็เลยร่วงเลย
โอเคมันไม่ใช่พัดลมซิ่งใช่ไหม
ใช่มันไม่ได้ถูกออกแบบมาซิ่งอ่ะ
มันไม่เลิศมันไม่เลิศ
เฮ้ยมันถูกออกแบบมาซิ่งแล้วเหรอพี่
อันไหนอะ
เฉพาะอันสุดท้ายอ่ะ มาตรงๆเลยนะผมได้ที่สอง
จึงเชื่อ
เฮ้ย ไอ้โดนปัดว่ะ
คนละคน
ผมได้ที่สองผมได้ที่สองพี่ทอดพัดลมกลางได้พัดลมนี้ได้พัดลมกลางได้
เนี่ยแล้วที่อย่างเงี้ยพัดลมแม่งมาเป่าแรงฟังโคตรงงเลย
พี่ทอดไม่ใจอะครับผม
<coughs>
ให้กูไปธรรมดาเถอะ
เอาวะ <laughs>
ใครจะเข้าก็เข้าไปเลยนะ
ไม่พี่ฟาง
เราจะให้คะแนนเรา เอ้ยอย่าไปอย่าเล่นพัดลม
ต้องเล่นอันนี้วิ่ง วิ่งเฉยๆวิ่งเฉยๆไม่ต้องพัดลมฮะ
เฮ้ยแต่เราคะแนนเรานำเยอะอยู่
ใช่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เวลาหมดแล้ว
อ่า
จับคนจับคนจับคนทั้งนั้นนะอย่าให้มันเมื่อ
110 ว่ะ โอ้มัน110 ว่ะเวียมันเข้าไปนิดนึงเมื่อกี้
<chuckles>
เกือบยาวแล้วเกือบขาดลอยแล้วมันจะได้เงินกับทองแล้วก็ทอง
ใช่ถ้าเราเป๊ะตลอดนะ ไป เราจะชนกันเองปะเนี่ยนั่นไงพี่
เออ
นั่นดิ
อู
เฮ้ยเข้าทองว่ะ
อ้าวชนอ้าว
เข้าทอง
โอเค
เด้งกลับหลัง
แล้วเข้าทองแล้ว
ทองอีกอัน
ได้
ทอง
โอเคพี่ได้ทอง
ทองด้วย
อุ้ยเดี๋ยวโอ้โห
เข้าทองแล้ว เข้าทอง2อันเลย
ผมไม่ได้ทองสุดท้ายนะเมื่อกี้ผมร่วง
แม่เอ้า โอเคได้ทอง 2อันครับ36แต้ม
ฟางได้ทองสุดท้าย
ไม่ได้ทองสุดท้ายเหมือนกันโดนพัดลมเป่า
ไปทอสเรามุมเดิม เออ
ทองเบียร์
เดี๋ยวผมนอนนานมาก
โอเคพี่ได้ทอง
อ้าวทุก
โอเ
2
คน
ค
โอ้เข้าแล้ว
ทุกคนผมโดนไอ้ไม้เด้งเด้งดีดกลับแล้วไปเข้าทอง แต่ดีดกลับมาอันแรกแล้วไปเข้าทอง
เออเราอ่ะโคตรเร็วอ่ะโคตรโหด
แยกไปเลยแยกไปเลยเดี๋ยวผมไปไกลสุดผมจะไปไกลสุด
ไก่มันจุกอ่ะไก่มันอยู่ตรงขอบ
เออ
จับคนให้หน่อยพี่ทอสจับคนให้หน่อยอย่าให้มันมายุ่งกับผม
จับแล้ว จับไอ้เหลืองแล้วจับไอ้เหลืองไว้จับไอ้แดงไว้ เฮ้ยไอ้แดงมันถือไปแล้วอ่ะ
มันหลุดแล้ว
เฮ้ยเราขอแค่ไม่เป็นที่สุดท้ายพี่ ใครอุ้มอยู่ป้าใครอุ้มอยู่ป้าเราจะแพ้
ไม่มีเลย
ไม่มีพี่ทอสดึงฟางฟางกำลังจะจับ
เดี๋ยวเรา
เนี่ยพี่
เอา
กำลังจะแพ้
ทอสดึงฟางอีกแล้วอะ
เฮ้ยใครก็ได้มาจับไอ้ตัวนี้ให้หน่อยมันมายุ่งมันมายุ่งกับผม
ฟังฟัง
เฮ้ยได้ผมจุกมาแล้วผมจุกมาแล้ว
พี่ทอสพี่ทอส
เดี๋ยวใครก็ได้
เฮ้ยมันจับพี่
มาจับไอ้ตัวพวกนี้ให้หน่อยอย่าให้มันมายุ่งอย่าให้มันมายุ่งกับผม
พี่ทอสจับน้องทำไม
เว้ยแดง
มองไม่เห็นเบียร์เลยเบียร์อยู่ไหน
แดงฟัง
เนี่ยผมอยู่ข้างบนพี่ดูข้างบนหน่อย
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไม่ต้องไปนี่ไม่ต้องไปนี่กับตัวอื่นแล้วมาช่วยผมมาช่วยผมมาช่วยผม
อ่า กำลังมากำลังมา
ไม่มีใครช่วยเลย
กำลังมากำลังมา
ผมจับยาวมาก
เบียร์วิ่งก่อนเบียร์วิ่งก่อนเบียร์วิ่งก่อน
จับมันไว้จับมันไว้หน่อยจับมันไว้หน่อยอย่าให้มันมายุ่งไม่
จับไปแล้วไม่ทัน
อุ้มเลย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 
ฟางอุ้มไก่อยู่
โอ้ยชนมันโดนชนโดนชนเบียร์
เฮ้ยฟางอุ้มไก่ยาวเลยฟางอุ้มไก่ยาวเลยเอ้ยโดนจับ
เดี๋ยวอย่าจับกันเอง
เฮ้ย
เบียร์เบียร์ไปเร็วพี่จับไว้พี่จับไว้แล้วพี่จับไว้แล้วเบียร์ไป
เอ้ยโอ้โหไอแดง
ได้ไหมได้ไหม
เอ้ยพยายามแย่งโอ้โหแม่งเอ้ยมึงมุดทำไมเนี่ยไอ้ไก่เวน
ไก่แม่งมุดได้เรามุดไม่ได้
เดี๋ยวไก่มันมุดไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่อุ้มแล้ว
ไปช่วยพี่ทอสไปช่วยพี่ทอสไปช่วยพี่ทอสโอ้โห
ไก่อยู่ฟางอุ้มไก่อยู่ฟางอุ้มไก่อยู่
ไปแล้วแล้ว
พี่ทอสโคตรเยอะเลยไม่ไปแล้วกัน
3 คน
โอ้ยเดี๋ยวไก่มันอยู่ตรงเนี้ยมันกวนตีนไก่มันจู๊
โอ้ยไก่ไปข้างบนระเบียร์
เบียร์เบียร์กัน
ไปเลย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 
ได้ค่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไหนอ่ะ
จับให้จับให้จับให้สกรีนสกรีนสกรีน
เบียร์กันซีนให้
นี่ไงไอ้แดงไอ้แดง
สกรีนสกรีนเออ ดึงไว้ดึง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 กระชากคอเสื้อ
เออเออเออจุกแล้ว
เว้ยเดี๋ยวมันโดนเพื่อนมันจุก
ชนะแล้วชนะแล้ว
โอ้ยไก่โดด
เออ
ของเรากี่แต้มเนี่ย
เรา87แต่เราที่หนึ่ง
อ๋อเหลือ17
ไก่แม่งจุกอ่ะ
ไม่เราก็ไปเน้นจับเพื่อนเอาไอ้จับพวกมันเอา
เบียร์เห็นฟางเปล่า แม่งวิ่งไล่ฟาง
ได้
เฮ้ยแก๊งแดงว่ะแม่งกวนตีนเมื่อ
อ่ะ
เอาล่
กี้
มียูนิคอร์นมาไล่ฟางอ่ะเบียร์เมื่อกี้
ะ ใช่ผมก็ช่วยกระชากเอาวะ1-1
2-2 เหรอ
1-1
ไอ้แก๊งแดงว่ะเมื่อกี้
ฟุตบอลปะ
ไม่โลเอาก็เทมเพลรัน
ฟุตบอล
ฟุตบอล
เอ้ยฟุตบอล
เห็นไหม
มาแล้วใช้กระโดด
ว่ะ
เอาเหรอ
มงใช้กระโดดมงใช้กระโดดมง
เราอยู่สีเหลืองเราต้องเตะเข้าสีฟ้า
ต้องมีคนเป็นโกฝั่งเราด้วยนะ
จุกไหม
ใช่ปะวะเราสีอะไรวะเราสีฟ้าเหรอ
เออ เราสีเหลืองดิ
เออเราสีฟ้าป่ะ
เราสีฟ้าใช่ไหม
เราสีฟ้าเราต้องเตะเข้าสีเหลืองแล้วทำไมมาเกิดฝั่งนี้วะ
เออ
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 โคตรโกง
ไปบังก่อนไปบังก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บังก่อนบังก่อนไปบังบอลก่อน
กันบอลกันบอล
อุ้ย
อ่ะ ไปช่วยทอสก่อน
โอเค
สีอะไรเราสีเหลืองเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราหลังสองหลังสองหน้าหนึ่ง ไอ้หลังสองหน้าสอง
ทอสทอสเราสีฟ้าทอสถูกแล้ว
เอ้า
ถูกแล้วดันเข้าไป
อย่าดันกลับมาอย่าดันกลับมา
โอ้กำลังจะเข้าอยู่แล้วแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเบียร์ดูดิ
ลงไปแล้วเฮ้ยโอ
เออ
โอเค
เค1-1ตรงกลางตรงกลางรอตรงกลาง
หนึ่ง
ลงมาเลย
เออ
โอเคไป
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมโกให้ผมโกเองผมโกเอง
ฟังหม่งแล้ว
เออได้อีกหนึ่ง
เตะเดียวถึงเลย
ฟังหม่งเข้าโกเลยฟังหม่งเข้าโกเลย
เออไปไปไป
โหด
<laughs>
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เอาเดี๋ยวพี่รอกลางพี่รอกลาง
เออหม่งเข้า
เออ
เบียร์หมูไปอีกปาสวย
โกไปเลย
มงเข้าเหมือนกันมงเข้าเหมือนกันเออ
เออเบียร์
พี่ทอนรอรอรอ
เบียร์พี่ทอดหม่งดิพี่ทอดห
ไหลกลับไหลกลับไหลกลับ
มาอีกแล้วอุ้ยโอ้โหพี่ทอด
ม่งให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ป้องกันอยู่ พี่เป็นสายป้องกัน
โหไม่ได้แล้วเนี่ยลูกเนี้ยฟรี
ไม่ทันละโดนละ
ไปรอตรงกลางรอตรงกลางรอตรงกลางรอ
ไม่เป็นไร
เราตรงกลางรอโมง
ตรงกลาง
เดี๋ยวฟังหม่งเอง
เอ้ยเดี๋ยวแล้วมงยังไงกลับมาบ้านเรา
อุ้ย
ไอ้เหลืองอ่ะ
ไม่เอา
โอ้ยไอ้นี่มันจะพัด
ไหนละ
เออกระโดดไป
โอเคไปตรงกลางตรงกลางตรงกลางหนึ่งลูกตรงกลางหนึ่ง
พี่ทอดไป
เอาคนเดียวคนจะหม่งเอาคนเดียวพอเพราะไม่งั้นมันชนกันเองเมื่อกี้ผมเห็นหม่งชนกันเอง
เออ
ไปเล่นตรงนู้นเออไปเลยไปเลย
เออพี่ป้องกันอยู่พี่ป้องกันอยู่
ใช้มือจับดันได้นะ
ใช่ใช่ใช้มือจับดันก็ได้แต่ว่าถ้าเรา
โอ๊ย
อุ้ยบอลไปแล้ว
เบียร์กันเบียร์กันหน่อย
กันอยู่กันอยู่
เอ้ยพี่เอ้ย
อ่ะสองคนนั้นไปกันเดี๋ยวพี่เป็นทอสดันก่อน
ไปช่วยพี่ท้อคนนึงช่วยพี่ท้อคนนึง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่เป็นทอสดันก่อน
เออช่วยพี่ท้อคนนึงช่วยพี่ท้อคนนึง
สู้อยู่
แบ่งสองสองแบ่งสองสองแบ่งสองสองเออ
สู้อยู่สู้อยู่ โอเค
เย
เออ
เย้
้เอาว่ะ
เออเราโหมโคตรโหดเลยอะทีมเรา
อย่างเซียน เอาเว้ยมาแล้ว
งงแล้วเว้ย